สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานนี้เดสมอรีครับเมื่อวานเดสมอรีเมื่อวานไม่มาแล้วต้องขออภัยนะครับ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานออก 03299 ครับ 03299 น่าจะมีคลิปไหนผมพูดผิดไหมนะเป็นหน้า ไปพูดเป็นวันจันทร์หรือเปล่าไหม <laughs> ถ้า3ฮานอยมีคลิปไหนที่พูดเป็นวันจันทร์ต้องขออภัยแล้วกันนะ วันนี้วันอังคารที่ 16 นะครับ <laughs> ครับ วันนี้เรียนสุดสำหรับฮานอย VIP ชอบ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ น้อยยังไงก็ดูวันที่ที่พิมพ์เป็นหลักเลยกันนะครับ 2949 ครับ 2949 ขอประทานโทษครับ 296989 296989 24 8494 ก็มัด4เข้าไปครับ 429 469 489 424 422 484 488 494 499 นะครับ ก็ 17 นาฬิกา เอ๊ะไปใหญ่แล้ว 19 นาฬิกามาลุ้นผลกันครับ